สวัสดีสบายดีจ้า มื้อนี้ จะพามาชม ดอกบัวแดงจ้าดอกบัวแดง จ้า กำลังบานสะพรั่งจ้าเต็มหนอง ตอนเช้าเช้าจ้าช่วงสามโมงเนาะจ้าเนาะ จ้า กำลังออกดอกหลายเด้อจ้า ช่วงนี้ถ้าช่วงใกล้ปีใหม่เนาะจ้าเนาะก็จะออกดอกหลายกว่านี้จ้า แต่นี้ มันเป็นช่วงแบบว่า เดือนสิบสองจ้า มันกับ คือจั่งซี้ล่ะจ้านี่คือเป็นสระ เขาเอิ้นสัมปทานเนาะจ้ะเนาะ สัมปทาน จ้า นี่ฝั่งทางนี้จุดอีกทางหนึ่งจุดหนึ่งจ้าคือเป็นฝั่ง ทางตะวันตกจ้า ก็ก็จะสวยงามคือกันจ้าแต่ว่าบัวเพิ่นอยู่กลางหนองเนาะจ้าเนาะก็จะเห็นบ่ชัดเจนปานใดเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ มีความสวยงามจ้ะ นี่คืออยู่จังหวัดอุบลจ้ะอุบลจ้าอยู่จังหวัดอุบล อำเภอเขมราฐเด้อจ้ะเด้อนี่เด้อ อำเภอเขมราฐเฮาก็มี ความสวยงามดอกบัวที่สวยงามเด้อจ้า จ้า เป็นเมืองดอกบัวบานจ้า อุบลเมืองดอกบัวบาน ช่วงปีใหม่ก็จะบานงามกว่านี้จ้าเพราะว่าเพิ่นจะขึ้นมาเต็มหนองนะจ้ะเนาะ แต่ช่วงนี้ก็ บ่ทันปานใดจ้า จ้ะ คลิปนี้ ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้เด้อจ้ะเด้อ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ภาพธรรมชาติ เป็นภาพที่สวยงามน่าอนุรักษ์ไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า เพราะว่ามันเป็นภาพธรรมชาตินะจ้ะนะ ภาพธรรมชาติ ที่อยู่ตามธรรมชาติที่เกิดเราเกิดมาตามธรรมชาตินะจ้ะเนาะบ่ได้ปรุงแต่ง